สวัสดีครับ คุณครูชื่อทวีรัตน์ชัยชนะนะครับ เป็นหัวหน้างานแนะแนวอาชีพและการจัดหางานนะครับ เรารับสมัครไป2รอบแล้วนะครับ และตอนนี้เป็นรอบทั่วไป สามารถรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ วิธีการรับสมัครของเรานักเรียนเข้ามาวิทยาลัยการอาชีพ2แล้ว บางคนบอกว่าเอ๊ะจะต้องไปที่ไหนตามคุณครูมาครับ วันนี้จะแนะนำให้บอกขั้นตอนให้ว่าวิธีการสมัครสมัครอย่างไร และต้องไปจุดไหนบ้างตามมาเลยครับ บริเวณหอประชุมวิทยาลัยการอาชีพ2นะครับเมื่อนักเรียนมาถึงแล้ว นักเรียนตามคุณครูมาเลยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับเป็นห้องแนะแนวของวิทยาลัยการอาชีพ2นะครับ เราจะมีบริการจุดรับสมัคร และก็รายงานตัวในวันนี้เลยนะครับมีคุณครู
ครับ สวัสดีครับ
ครับมีคุณครูรับรายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นใบสมัครนะครับ นักเรียนมาถึงกรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะครับ คุณครูก็จะให้คำแนะนำว่าต้องกรอกอะไรยังไงบ้างนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับ ไปวัดตัวเลยนะครับ วัดเสื้อผ้านะครับ ที่ คุณป้าหนิงนะครับ นี่คือจะมีการวัดตัว นะครับ
เฉไป
วัดเสื้อผ้านะครับ วัดตัวว่าใส่ไซส์อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับ เรามาดูอุปกรณ์การเรียนกันนิดนึงนะครับ ตามแผนกเลยนะครับ
จบเลยจังก็
ตามแผนกเลยนะครับ แผนกช่างนะฮะนี่เป็นเสื้อช็อปของแผนกช่างยนต์นะครับอุปกรณ์ช่างยนต์นะครับ ไขควงนะฮะ หนังสือ นะครับ และอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับ หนังสือได้เรียนฟรีนะครับ ตามนโยบายทุนเรียนฟรี 15 ปีนะครับ นะครับนี่คือรายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นผลรางวัลต่างๆที่วิทยาลัยได้รับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถนำใบสมัครไปชำระเงินที่ห้องการเงินนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าห้องการเงินอยู่ตรงไหนนะครับ ตามมาเลยครับ เมื่อนักเรียนรายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนสามารถไปชำระเงินนะครับ ที่ห้องการเงิน ห้องการเงินอยู่ชั้น2นะครับ ตามมาเลยครับ อันนี้คือห้องการเงินของวิทยาลัยการอาชีพ2นะครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่3ท่านด้วยกันนะครับสามารถมาชำระเงินที่พี่นิกคนสวยของเราได้เลยนะครับ ชำระเงินเบื้องต้นนะครับ500 บาทนะครับที่เหลือ ชำระตอนเปิดเทอม
เจ้าเนาะ
นะครับค่าเทอมของปวช นะฮะ
ไม่ไม่บ่มี
2,030 บาทแค่นั้นเองนะครับชำระเบื้องต้น500 บาทครับ นี่คือวิธีปฏิบัตินะครับในการรับรายงานตัว ของนักเรียนนักศึกษา นะครับในรอบทั่วไปเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับถ้านักเรียนมาวิทยาลัยการอาชีพ2สมัครรับรายงานตัวทันทีนะครับมาเรียนวิทยาลัยการอาชีพ2ด้วยกันนะครับ